สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตาส่งทั่วประเทศ service ทั่วไทยไปถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้นะคะพบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ วันนี้นะต้นอ้อเตรียมรถนะคะ รุ่น M-01 ยอดฮิตนะ 69,900 บาทเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เตรียมไปส่งให้ลูกค้าอยุธยานะคะ และคันนี้นะคะ คือรถไฟฟ้ารุ่น M-01 สีขาวนั่นเองมาดูใกล้ ๆ กันเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ เตรียมจัดส่ง 2 คันนะ M-01 ทั้งคู่นะคะ ซึ่ง M-01 เนี่ยจุดเด่นเนี่ยนะคะ ข้างหน้า 1 ที่นั่ง กลาง 2 ที่นั่งท้ายจะนั่งไม่ได้ และที่สำคัญเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้เท้าเลยเหมาะกับผู้สูงอายุ ผู้มีปัญหาขาเข่าอ่อนแรง เด็ก ผู้ใหญ่ขับรถไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับได้หมดขับง่ายนะคะ ขึ้นเนินขึ้นเขาได้สะดวกสบายดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยขอมารีวิวก่อน คันนี้ความพิเศษนะ คือเดิมใน M-01 เนี่ยข้างหน้ามันจะ1ที่นั่งใช่ไหมคะ แต่ลูกค้าเพิ่มมาเป็น 2 ที่นั่ง นี่จะนั่งให้ดู M-01 เนี่ยปกติอะข้างหน้า1ที่นั่ง เพราะมันจะต้องนั่งตรงกลาง แล้วขับเป็นแฮนด์บิดเหมือนมอเตอร์ไซค์ถูกไหม แต่ด้วยที่ว่าที่เนี่ยเป็นโรงงานค่ะ มีทั้งคนไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใช้งานกันสารพัดนะคะ ดังนั้นเนี่ย เพิ่มเบาะ ให้มันกว้างขึ้นนะคะ สามารถที่จะนั่งข้างหน้าได้ถึง2คนหรือคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าความพิเศษของมันก็คือตรงที่นั่งข้างหน้าได้2ที่นั่ง หลังได้2ที่นั่งนั่นเองนะคะ มาในส่วนคอนโซลค่ะ การเปิดรถนะคะ เปิดด้วย2วิธีเนาะ โดยใช้กุญแจเปิดนะคะ หรือจะใช้รีโมทในการสตาร์ทก็ได้นะคะ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลขนะ บอกในส่วนของความเร็วนะคะ ระยะทางที่ขับไป กำลังแบตเตอรี่คงเหลือแล้วก็จำนวนขีดนะ แสดงที่หน้าจอหมดเลยนะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแฮนด์จับนะคะ ใหญ่กระชับมือนะ แฮนด์จับใหญ่กระชับมือเห็นไหม ใหญ่กระชับมือนะคะ ตรงนี้นะเป็น USB ค่ะ ช่องชาร์จนะคะ 2 ช่องนะ ใบปัดน้ำฝนค่ะ ใบปัดน้ำฝน เกียร์เดินหน้าตัว R จะเป็นเสียงติ๊ดติ๊ดเสียงถอยหลังนะคะ ความเร็ว 3 ระดับค่ะ ระดับ 1 20 ระดับ 2 30 ระดับ 3 40 นะ เห็นไหมสามารถที่จะขยับปรับได้เลย ส่วนฝั่งซ้ายมือนะ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรนะแตรนะ สามารถที่จะใช้มือเดียวนะ ใช้มือเดียวในการปรับปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหน้าได้เลยนะ ไฟ LED สว่างมากๆแล้วที่สำคัญคือมีวิทยุ MP3 USB Bluetooth นะคะลำโพงสองฝั่งนะคะลำโพงสองฝั่งดังนะคะ ดังมากๆ แล้วกระจกเป็นกระจกหน้ากระจกแท้นิรภัย เวลาแตกเป็นเม็ดข้าวโพดระยะยาวไม่ขุ่นไม่มัวค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นกระจกด้านข้าง จะแนวตั้งแนวนอนอ่ะอันนี้ได้หมดนะ สามารถที่จะปรับองศานะ เข้าออกได้เลยตามความพอใจนะคะ ที่นั่งตรงนี้นะ ตรงเบาะตรงนี้นะคะ จะเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังหุ้มฟองน้ำเนี่ยอย่างดีเลยเนี่ยนั่งนิ่มนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ ขึ้นลงได้ค่ะพิงได้อย่างสบายนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วค่ะนะคะ เป็นที่วางแก้วนะคะ สามารถที่จะปิดหรือเปิดใช้งานก็ได้ค่ะ มาในส่วนของนะคะ คนนั่งข้างหลังค่ะ ข้างหลังนะคะนั่งได้สองที่นั่งเช่นเดียวกันค่ะ เป็นการนั่งนะคะ อย่างสบายๆเลย อย่างคนตัวเล็กเหมือนต้นอ้อเนี่ยไซส์ผู้หญิงไทยเนี่ยนะคะ สามารถนั่งสองคนเรียงกันได้แบบตัวไม่ติดกัน แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งก็สามารถที่จะนั่งได้นะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูเนาะอย่างผู้ชายไซส์ปกตินั่งสองคนเรียงกันได้เลยค่ะ สบายมากๆเลยนะคะ มีที่พักแขนขึ้นลงได้เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตนะว่าช่วงยาวเข่าไม่ติดเลยนะ ตรงนี้เข่าไม่ติดนะคะ แล้วตัวถังนี่ ตัวถังเป็นตัวถังใหม่ 2024 แล้วนะคะ จะมีช่องระบายอากาศระบายความร้อนนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่ปิดนะคะ ปิดแบตนะคะ ล็อกแบตได้ ช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องชาร์จนะคะ สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยไหนๆก็มาตรงนี้ละ จะเปิดในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่นะจ๊ะ จะมี 5 ก้อนนะคะ ขนาด 60 โวลต์นะคะ 25 แอมป์ แล้วที่สำคัญนะคะ มีสวิตช์ปิดแบตตรงนี้ด้วย ทุกคันของ 2024 นะ จะมีสวิตช์ปิดแบตนะคะ กรณีว่าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ ไม่ได้ใช้รถ เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยนะคะ อุ๊ย ไม่อยากให้แบตเตอรี่เนี่ยมันหมดไวนะคะ ก็สามารถที่จะปิดสวิตช์แบตเตอรี่ได้นะคะ แต่ขอเตือนก่อนว่าถ้าปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะ เราไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะ ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะอ่ะมาในส่วนของท้ายค่ะ ท้ายนะ M-01 เนี่ยมันจะนั่งไม่ได้ ตรงนี้น่าจะเป็นกล่องเก็บของนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุนะคะ เป็นโครงเหล็กนะคะ แล้วก็พลาสติก <laughs> เป็นระบบโช้คอัพค่ะ โช้คนะคะ สามารถเด้งขึ้นมาได้เลย ตรงนี้เป็นกล่องเก็บของค่ะ แล้วที่เราแถมไปนะ ตรงนี้นะก็จะเป็นนะคะ แท่นชาร์จไฟบ้านนะคะ แล้วก็ตัวตั้งเวลาแถมให้ทุกคันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นชาร์จไฟบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับปลั๊กไฟแล้วนะคะ ตรงนี้นะเปิดให้ดูนี่ค่ะ เป็นหัวชาร์จไฟบ้านค่ะนะคะ กรณีว่าเต็มนะคะ ก็ตัดไฟอัตโนมัตินั่นเอง แต่แนะนำนะคะว่าให้ชาร์จไม่ควรเกิน 6 ชั่วโมงต่อครั้งนะ ก็จะมีตัวตั้งเวลาใช้คู่กันนะคะมาในส่วนของท้ายค่ะ ในเมื่อมาท้ายแล้วนะ ช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกค่ะ ช่วงล่างเป็นระบบดิสเบรกมีผ้าเบรก มีจานเบรกนะคะ น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกแล้วมีโช้คสปริง4ต้นนะคะ ระยะยาวเนี่ยนะคะ ระยะยาวขับไปได้แบบยาวๆนะคะ ดูแลมาทนั้นง่ายนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบจริงๆนะไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะของ clpcar นะคะ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานนะ ปรับเป็นกระบะได้ค่ะ สามารถ turn ของวางของได้นะคะ สามารถที่จะใส่น้องหมาน้องแมวบรรทุกของได้สารพัดประโยชน์จริงๆนะคะ เวลาไม่ใช้นะ เราก็สามารถที่จะปิดได้นะ แล้วจุดเด่นคือนะคะ ไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลยนะ ไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลยนะ ต้องเปิดจากสลักตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วส่วนท้ายเนี่ยก็คือต้องมีกุญแจนะ ต้องมีกุญแจเปิดท้ายด้วยนะคะ เราจะแถมไปให้นะคะ2ดอกนะคะ2ดอกอ่ะมาในส่วนของตัวยางค่ะ ยางตรงนี้นะคะจะเป็นยางที่ไม่มียางในนะคะ เกรดเหมือนยางรถยนต์สามารถเอาไปปะนะคะ เอาไปเติมลมเนี่ยนะคะ ได้อย่างง่ายดายดูแลได้อย่างง่ายดายด้วยการที่มีผ้าเบรกเนี่ยเบรกก็แน่นหนึบด้วยเช่นเดียวกันนะอ่ะมาในส่วนของรีวิวการขับนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะสาธิตการขับคันนี้ให้ดู ด้วยความที่ M-01 เนี่ยมันเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ เวลาเราขับนะคะ เราสามารถที่จะนั่งตรงกลางนะคะ เพื่อให้สามารถนั่งแล้วก็ขับได้อย่างสบายในการปรับ balance นะคะ แต่กรณีว่าลูกค้าบอกว่าอ๋ออยากจะเพิ่มที่นั่งนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งเอียงๆขับไปได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนเนาะนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะ การขับนะคะง่ายมากๆนะคะ วิธีการเนี่ย สตาร์ทรถนะ สตาร์ทรถ 2 แบบนะคะ จะเป็นใช้กุญแจในการสตาร์ทก็ได้ นะคะ หรือจะใช้รีโมทในการสตาร์ทก็ได้นะคะ ใช้รีโมทตัวนี้นะในการสตาร์ทก็ได้นะคะ แต่กุญแจเนี่ยจะเป็นตัวที่ ฮิต ใช้เยอะที่สุดแล้วก็คือกุญแจจะง่ายที่สุดนะคะ วิธีการเนาะเปิด รถแล้วสตาร์ทรถแล้วหน้าจอติดแล้วนั่นคือขับไปได้เลยนะคะ ให้เกียร์เดินหน้าตัว D ไปที่ตัว D เนาะเกียร์เดินหน้าไปที่ตัว D ระดับความเร็วอยู่ที่ระดับ1นะคะต้นอ้อเริ่มที่ระดับ1ก่อนนะคะ อันนี้คือคันเร่ง อันนี้คือเบรก เบรกจะเป็นเบรกนะคะ สามารถเบรกได้อย่างง่ายดายนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องใช้ขาเลยนะ ใช้มืออย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะเริ่มไปกันแล้วนะ พร้อมยังคะ ไปค่ะ การขับเริ่มที่เกียร์หนึ่งแล้วเกียร์หนึ่งไม่กระชากเช่นเดียวกัน ระหว่างขับสามารถที่จะปรับเป็นเกียร์สองได้ นะ เกียร์สองเนี่ยความอยู่ที่ 30 นะคะ ส่วนเกียร์3ระหว่างขับก็อยู่ที่ 40 นะคะ สังเกตนะระหว่างที่เราเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ไม่กระชาก แล้วถ้าเราเบรกกระทันหันจะเป็นยังไง โอ้โห เบรกกระทันหันได้อย่างง่ายดาย ถอยหลังนะคะ เวลาถอยหลังเนี่ยแนะนำนะให้เป็น เกียร์หนึ่งก็พอนะ ถอยหลัง จืด เดินหน้า นะคะ ขับง่ายค่ะ ขับง่ายนะ มีคนถามมาว่าอุ้ยขับไม่เป็น ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ขับรถยนต์ไม่เป็นจะขับได้ไหม บอกเลยว่าขับง่ายนะคะ การหมุนการเลี้ยวค่อนข้างสะดวกง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการขับรถไฟฟ้าไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วมันก็ต้องไม่ต้องทรงตัวด้วยนะ เพราะว่ามี4ล้อถูกไหมคะ รุ่นนี้ย้ำกันอีกรอบนึงค่ะ รถไฟฟ้ารุ่น M-01 69,900 บาท รถไฟฟ้า4ล้อ 3 ที่นั่งนะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะได้เป็น4ที่นั่งนะคะ สามารถ inbox มาคุยกันได้เลยนะ ส่งทั่วประเทศ service ทั่วไทยนะคะ สีมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 7 สีตามที่สีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้นะคะ สแกน QR code นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ทุกช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ